เรื่องของสถานการณ์การซื้อไข่ไก่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะว่ายังคงมีพี่น้องประชาชนหลายคนค่ะหวั่นกลัวว่าอาจจะมีภาวะวิกฤตขาดแคลนไข่ไก่ทำให้หลายคนไปต่อแถวกันอย่างยาวเหยียดนะคะ ในการจะซื้อไข่ไก่ ล่าสุดที่ร้านขายไข่ไก่แห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองเบตง พบว่ามีชาวบ้านค่ะ ไปต่อแถวรอคิวเพื่อซื้อไข่ไก่ที่ทางร้านเปิดจำหน่ายวันละครั้ง คือวันละ หนึ่งครั้งในช่วงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป โดยแต่ละคนสามารถซื้อไข่ไก่ได้เพียงแค่คนละหนึ่งแผงเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้มีการกักตุนสินค้า โดยไข่ไก่ขนาดเบอร์ สี่ อยู่ที่แผงละ เก้าสิบ บาท เบอร์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ทางร้านขึ้นประกาศว่าไม่มีขายนะคะ เอาไว้ส่งร้านค้าในเบตงเท่านั้น แม่ค้าขายไข่ไก่บอกว่าการปรับราคาไข่ไก่ในช่วงนี้อาจเป็นผลกระทบจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงการประกาศพรกฉุกเฉินค่ะทำให้ประชาชนไม่สามารถออกจากบ้านมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ จึงทำให้ประชาชนต้องสำรองอาหารเพิ่มเติม ประกอบกับภาวะอากาศที่ร้อนทำให้ไข่มีไข่ออกมาน้อยกว่าปกติ อีกทั้งทางการมาเลเซียได้ทำการปิดด่าน นอกจากนี้อำเภอเบตงเองก็มีระยะทางไกลกว่าจังหวัดยะลากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และเมื่อมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินทำให้ประชาชนเหล่านี้ตื่นตระหนกค่ะ กลัวว่าอาจจะมีสินค้าขาดตลาดอย่างไข่ไก่นี่แหละค่ะ และก็นอกจากนี้มาเลเซียเองก็มีการประกาศปิดด่านนะคะ จึงทำให้หลายคนตื่นตระหนก มีการแห่ไปซื้อกักตุนกันเป็นจำนวนมากค่ะ จนทำให้ปริมาณไข่ไก่ขาดแคลนตลาดในช่วงนี้ค่ะ